โรงเรียนอนุบาลบ้านบ่อไม้ว่า หมู่มวลประชาชื่นชมเปรมปรี ได้เป็นต้นแบบอนุบาลที่ดี เป็นเกียรติศักดิ์ศรีแก่หมู่บ้านและตำบล อบวเป็นชื่อย่อ
การนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานตามโครงการบูรณาการ เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรวมในระดับจังหวัด ของโรงเรียนอนุบาลบ้านบ่อไม้ว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐาน หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนอนุบาลบ้านบ่อไม้ว่า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบห้า คน ผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน บริหารงานโดย นายสุภาพเหล็กบุญเพชร ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลบ้านบ่อไม้ว่า การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเข้าเรียนในโรงเรียน ของโรงเรียนอนุบาลบ้านบ่อไม้ว่า คือ จัดนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเข้าเรียนในชั้นเรียนปกติเต็มเวลา และเข้าเรียนในชั้นเรียนปกติบางเวลา หรือบางวิชาตามความพร้อม และจัดห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก ทางโรงเรียนได้จัดให้มีครูในชั้นเรียนที่มีเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเข้าเรียน โดยจัดให้มีครูผู้สอนในชั้นเรียนปกติ มีครูพี่เลี้ยงเด็กพิการในชั้นเรียนปกติ จัดให้มีครูบริการสอนเสริมประจำห้องเสริมวิชาการ Resource Room เพื่อคอยช่วยเหลือในการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สอง ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนอนุบาลบ้านบ่อไม้ว่า มีครูผู้สอนนักเรียนพิการเรียนรวมจำนวน สิบแปด คน มีวุฒิการศึกษาพิเศษ หนึ่ง คน ได้ผ่านการอบรมความรู้ด้านการศึกษาพิเศษเรียนรวม สิบแปด คน เป็นผู้ให้บริการสอนเสริมตามกฎกระทรวงศึกษาธิการจำนวน สี่ คน และมีพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน สาม จำนวนนักเรียน ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลบ้านบ่อไม้หว้ามีนักเรียนพิการเรียนรวมจำนวน สามสิบแปด คน แยกตามประเภทความพิการดังนี้ นักเรียนบกพร่องทางสติปัญญาจำนวน ห้า คน นักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้จำนวน ยี่สิบห้า คน นักเรียนบกพร่องการพูดและภาษาจำนวน สอง คน และนักเรียนออทิสติกจำนวน หก คน โดยโรงเรียนได้รับการจัดทำแผนจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี สำหรับนักเรียนพิการเรียนรวม สี่ ด้านงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุน สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นๆในทางการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนจากศูนย์การศึกษาพิเศษจำนวน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท และหน่วยงานอื่นๆ เช่น ชมรมออทิสติกจังหวัดตากจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ตอนที่สอง ผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ด้านที่หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านบ่อไม้หว้า มีการวางแผนด้านการดำเนินงาน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน สำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยเปิดโอกาสผู้เรียนได้เรียนรู้ และได้ใช้ความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และคิดคำนวณ คิดวิเคราะห์ และคิดอย่างมีวิจารณญาณ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แก้ปัญหาอย่างเหมาะสมตามศักยภาพ ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพ และมีความก้าวหน้าทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา หรือตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี ด้านที่สอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้เรียนมีความประพฤติด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดี มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย และผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกาย และลักษณะจิตสังคมเหมาะสมตามศักยภาพ ด้านที่สาม กระบวนการบริหารจัดการเรียนรวม สถานศึกษามีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สอดคล้องกับนโยบายด้านการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม มีการวางแผนและดำเนินงานที่มุ่งเน้นคุณภาพผู้เรียน กลุ่มเป้าหมายที่เรียนรวมทุกคน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาด้านการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม สถานศึกษามีการวางแผนการบริหาร และการจัดการข้อมูลสารสนเทศ วางแผนปรับหลักสูตร และจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทางสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมอย่างเป็นระบบ โดยมีผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมและมีเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ให้มีคุณภาพ รวมถึงมีการนิเทศ กำกับ ติดตามและประเมินผล รายงานผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อประกันคุณภาพในสถานศึกษา ด้านที่สี่ กระบวนการจัดการเรียนการสอนสำหรับผู้เรียนเรียนรวม การจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องเหมาะสมกับความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย สถานศึกษา มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล มีกระบวนการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี จัดทำแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี มีการจัดหาผลิตและใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาผู้เรียน มีการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน กระบวนการเรียนการสอนที่สร้างโอกาสให้ผู้เรียนเรียนรวม ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการกำหนดเนื้อหาสาระ กิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดหรือตามศักยภาพแต่ละบุคคล โดยเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด ได้ฝึกทักษะแสดงออก นำเสนอผลงาน การจัดการเรียนการสอนที่เชื่อมโยงกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยชุมชนมีส่วนร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง การตรวจสอบและประเมินคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการประเมินผู้เรียนตามสภาพจริง ใช้เครื่องมือและวิธีการที่เหมาะสม ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบและประเมินผล ตอนที่สาม ผลการปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจ สามจุดหนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ รางวัลชนะเลิศระดับทอง สถานศึกษาต้นแบบการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เกียรติบัตรการตรวจสอบคุณภาพ หลักสูตรสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม สามจุดสอง ด้านการจัดการเรียนการสอน รางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง การแข่งขันการเล่านิทานนักเรียนออทิสติก ระดับสพป.ตากเขตหนึ่ง รางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง รางวัลการประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา สามจุดสาม ด้านการพัฒนาสื่อนวัตกรรม ได้พัฒนาสื่อนวัตกรรมเรื่องการคูณและการอ่านให้กับนักเรียนเรียนรวม ด้านการวิจัย มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาของนักเรียนเรียนรวม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องผลการใช้แบบฝึกเสริมทักษะคณิตศาสตร์ เรื่องการคูณของนักเรียนออทิสติก ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนอนุบาลบ้านบ่อไม้หว้า โรงเรียนดี เด็กมีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม